เพื่อไทยไม่ใช่เพื่อใครสักคนก็เพื่อประชาชน เพื่อนพ้องน้องพี่ ดูแลพี่น้องด้วยนโยบายดีๆ ให้อยู่ดีกินดี แฮปปี้กันทั่วหน้า
ปิดตำนานแล้วเด้อครับ ถนนแสนหลุม ดีใจนำไทบ้านตำบลนาถ่อน ตำบลโพนแพง อำเภอธาตุพนม รวมถึงตำบลคำเตย อำเภอเมืองนครพนมครับ รัฐมนตรีเดือนมณพรเจริญศรี รัฐมนตรีซ่อยว่าการกระทรวงคมนาคม สสเขต 2 นครพนม พรรคเพื่อไทย เร่งรัดมอบหมายแขวงทางหลวงชนบทนครพนม จัดสรรงบประมาณพัฒนาแก้ไขถนนสัญจรระหว่างตำบล แก้ปัญหาความเดือดร้อนเป็นหลุมเป็นบ่อ กระทบในการสัญจรครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการพัฒนา คาดว่าเดือนสิงหาคมปีนี้แล้วเสร็จแน่นอนครับ ล่าสุดนายกเบียร์อนุชิตหงสาดี ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนครพนม ในฐานะแกนนำครอบครัวเพื่อไทย พร้อมสจเจธนากรป่านีนิต สจเขตอำเภอธาตุพนม นำทีมงานลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า สอบถามความคิดเห็นกับท่านกำนันเดชติเล กำนันตำบลนาถ่อน รับทราบปัญหาเพิ่มเติม นำเสนอต่อแขวงทางหลวงชนบทนครพนม ดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่มีปัญหาครับ นายกเบียร์อนุชิตหงสาดี ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนครพนม ในฐานะแกนนำครอบครัวเพื่อไทย ขอแสดงความดีใจนำครับ ชาวบ้านสิได้สัญจรไปมาสะดวก ขอบคุณกระทรวงคมนาคม แขวงทางหลวงชนบทนครพนม แก้ปัญหารวดเร็วทันใจครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมนายกเบียร์นะครับ วันนี้ลงพื้นที่นะครับ ดูถนนเส้นนาถ่อน เส้นบ้านดงยอนะครับ ก็มาร่วมกับทางหลวงชนบทนะครับ ดูถนนเส้นนี้ แล้วก็ได้งบประมาณจากกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยการผลักดันของท่านมณพรเจริญศรีนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านกำนันนาถ่อน พี่น้องตำบลนาถ่อน พี่น้องบ้านดงยอด้วยนะครับ ที่ได้ทั้งถนนแล้วก็ไฟส่องสว่าง ในการสัญจรไปมาบนท้องถนนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทางพรรคนครพนมก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านมณพรเจริญศรีนะครับ แล้วก็กราบแสดงความยินดีกับพี่น้องตำบลนาถ่อนทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
สอบถามสจเจ ธนากรปานีนิต สจเขตอำเภอธาตุพนม ยืนยันว่าเส้นทางคมนาคมในพื้นที่ตำบลนาถ่อน เชื่อมตำบลโพนแพงอำเภอธาตุพนม ไปถึงตำบลคำเตยอำเภอเมืองนครพนม มีปัญหาถนนพังชำรุดเสียหายมานาน ในฐานะตัวแทนชาวบ้านได้นำเสนอปัญหาไปยังหน่วยงานเกี่ยวข้องมาตลอด จนกระทั่งได้รับการแก้ไข เนื่องจากรัฐมนตรีเดือนมณพรเจริญศรีเพิ่นเห็นความสำคัญ เอาใจใส่กำชับให้แขวงทางหลวงชนบทนครพนมดำเนินการแก้ไขพัฒนาจากที่เคยรอคอยมาหลายปีครับ
ที่ตรงนี้ก็คือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักของพี่น้องที่ใช้สัญจรเวลาจะเข้าในเมือง ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเบียร์นะครับ ที่ประสานทางท่านมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับ ก็ปีนี้ได้รับงบประมาณ มาทำถนนเส้นนี้ เพื่อให้พี่น้องเราสัญจรได้อย่างสะดวกสบายขึ้น ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวบ้านดงยอด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ด้านกำนันเดชติเล กำนันตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ยอมรับว่าภาคภูมิใจอีหลีครับ คนนครพนมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม มั่นใจว่าสสเดือนมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบ่ปล่อยให้ชาวนครพนมเดือดร้อนด้านการคมนาคมอย่างแน่นอนครับ
สืบเนื่องจากถนนเส้นนี้ทางหลวงชนบทนี่มาก่อสร้างมานานหลายปี ตรงนี้เส้นนี้เป็นเส้นทางหลักที่ รถมันเยอะ การสัญจรไปมาเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก ส่วนบุคคลอะไรต่างๆ เวลาเทศกาลงานพระธาตุพนมนี่เขาจะใช้เส้นนี้ก็ต้องขอบคุณทาง รัฐมนตรีช่วยนะครับท่านมนพรเจริญศรีนะครับที่ได้มี นำงบประมาณมาซ่อมแซมถนนให้เรา แล้วก็ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับที่เป็น เจ้าของโครงการก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ คือในฐานะที่ผมเป็นผู้นำมาเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนนครพนมเราได้เป็นผู้นำสูงสุดอย่างไรยิ่งดีนะครับ ก็เห็นท่านสสมนพรหรือว่ารัฐมนตรีช่วยนี่ท่านได้ มีตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงคมนาคมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจมากที่สุดครับเพราะว่าพื้นที่เราตรงไหนที่ประชาชนและราษฎรเดือดร้อนท่านก็มีการแก้
ได้รับการแก้ไขรวดเร็วเนาะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ